สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตกวันอังคารที่สามตุลาคมคศสองพันยี่สิบสาม จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้นะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.โดยประมาณนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขุนหาญไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมหรือเสือหลิวบุรพาสเตเนชั่นหรือดาบทิศบางรักหรือวันดีเกษตรหรือเซียนวันร้อยเอ็ดนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ทว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้เจอกันทางด้านศิวราชวรินทิดาหรือทอตอนาอ้อหรือพอหลักบุญนะครับเป็นนักชกจากอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับแต่ทว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยสอประจักษ์ยิมที่จังหวัดเลยนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านขุนหาญไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า ลดจุดห้านะครับส่วนทางด้านศิวราชวรินทิดาชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดสาม ลดไป หนึ่งจุดสาม นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านศิวราชวรินทิดานะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเตะขวาต่อยขวาขวาคอล็อกตีลัดตีไปปลายมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านศิวราชวรินทิดานะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านศิวราชวรินทิดานะครับก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งวีรยุทธ์ฟาร์มในยกที่สามเมื่อที่สองกรกฎาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านก้องมีชัยสิทธิ์หมอลำบุญเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านศิวราชวรินทิดานะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านขุนหาญไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านขุนหาญไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมขวางหน้าฟันศอกดันแทงแล้วก็เข่าแหลมแทงเจ็บบู๊ดุดันเดินติดติดครับเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านขุนหาญไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านขุนหาญไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับสองฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับก็แพ้คะแนนทางด้าน เพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์เมื่อที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านขุนหารไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมวันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดนะครับซ้อมดีวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยกว่าครับน่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านขุนหารไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสมบัติสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนหรือศรีคูณเล็กสจโต้งปาจีนหรืออภิชาติมวยไทยยิมหรือแกงนวมินทร์หรือสิทธนายซอนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทย่านหทัยราษฎร์นะครับอยู่คลองสามครับก็ถือว่าซ้อมดีบำรุงถึงนะครับโดยมีอันสุขุมวิทคอยดูแลเอาใจใส่วันนี้เจอกันทางด้านปอเช่นุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยหรือคมเดชสรักชาติหรือซีโนแวคหรือปอพิคเนตนะครับเป็นนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายมวยทีเอ็นมวยไทยยิมอยู่กับพี่นกน้อยทีเอ็นมวยไทยยิมและก็นุ่มนิ่มครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับการฟิตซ้อมวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามกับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับทางด้านสมบัติสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสมบัติสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้านปอเช่นุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกลดไปสองปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้าน มวยฟอร์มสดอย่างปอเช่นุ่มนิ่มมวยไทยนะครับต้องบอกว่าสิบเอ็ดฟอร์มหลังนี่ไร้พ่ายนะครับสดจากขั้วสดจากเต้านะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บหุ่นม้าเทศฝีมือครบเครื่องครับและก็เป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงน้องชายของเจ้าคงเดชสรักชาตินะครับน้องชายแท้ๆสายเลือดเดียวกันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านปอเช่นุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับสิบเอ็ดฟอร์มไร้พ่ายแต่วันนี้ให้ไปแค่สองฟอร์มนะครับเอาฟอร์ม รองล่าสุดและก็ล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนมานะชัยศักดิ์รุ่งเรืองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตในช่วงที่สองนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกทางด้านเพชรอุบลสบางคุกในยกที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านปอเช่นุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังและสไตล์การชกของทางด้านสมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นแต่ถ้าว่าเสียเปรียบรูปร่างเสียเปรียบเวทด้วยนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามกับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เสียเปรียบเวทหนึ่งปอนด์นะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับส่วนฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนฮัตซานแฟมิลี่มวยไทยยิมที่เมื่อวันที่สองกันยายนสองร้อยหกสิบหกนะครับที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมวยสดมวยห้าวแล้วก็ได้น้ำหนักแล้วก็สูงใหญ่ยาวออกไปที่ทางด้านปอเช่นุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยนะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพลอยอภิชาติสจต้มปลาจีนหรืออภิชาติมวยไทยยิมหรือนายกป๊อตกะบินบุรีหรือแก่งนวมินทร์นะครับเป็นนักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับย่านหทัยราษฎร์คลองสามนะครับวันนี้เจอกันทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดหรือชื่อเก่าคือเจ้าดามเพชรบัญชาหรือป๊อปทุ่งสงหรือเกียรติหมู่ห้านะครับเป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยที่เกาะสมุยวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านพลอยอภิชาติสจต้มปลาจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การยกชกของทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับฝีมือครบเครื่องครับเปิดเกมสาดแข้งปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกคมไปปลายยินระยะมั่นคงท่าทรหดสูงกว่าการผ่านมวยมาดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนนิโรธสบุญมิลิตเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านแพ้น็อกนะครับโทษทีแพ้น็อกให้กับทางด้านแพรวพราวเพชรพราวฟ้าในยกที่สี่นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมเปี้ยนเวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อที่แปดมิถุนายน สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปาจีนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปาจีนนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บและตีเหนียวแน่นเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธเดินติดๆไปไปแข็งแกร่งแข็งแรงเคยชนะมาบรรยากาศดีหน้าเสือดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปลาจีนนะครับส่วนฟอร์มหลังของนั่นพลอยอภิชาติสจโต้งปลาจีนต้องบอกว่าสดจากขั้วสดจากเต้าเหมือนกันนะครับสองฟอร์มหลังนี่ก็ไร้พ่ายนะครับไปชนะคะแนนสายเพชรก้องธรณีมวยไทยเมื่อที่แปดมิถุนายนสองร้อย หกสิบหกที่ราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกให้กับทางด้าน ลูกกอกเพชรพอหลักบุญในยกที่สามนะครับเมื่อที่หนึ่งกันยายนสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปลาจีนนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกรองไปที่ทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์ภูโนดวันนี้อาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงธาตุทรหดสูงและการผ่านมวยดีวันนี้คิดว่าจะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์ภูโนด จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ทู โฟร์ ยู ของทางด้านดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่โดยมีผู้ท้าชิงอย่างเพชรเมืองสวงกอซอยตันนะครับเป็นผู้ท้าชิงในวันนี้สำหรับดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือวิวเจซีหรือวันชัยหรือวอวันชัยนะครับหรือวีระบ้านโพการโยธาหรือเอ็กซิลิคอนยิมเป็นนักชกจากจังหวัดตรังซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับซึ่งเป็นเจ้าบ้านในวันนี้ครับเปิดโอกาสให้ทางด้านเพชรเมืองสวงกอซอยตันนะครับหรือชอโชคเจริญเก้าแปดฟาร์มหรือเพชรอำนาจสวรรค์สร้างมันจาหรือสิทธิ์พายงามหรือ เอ็น แอนด์ พี Boxing Gym หรือ สิทธิ์ดอนคิงหรือชอชนะพันธ์หรือพอจิรกิจธนานะครับซึ่งเป็นนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยมหาหลวงและก็สิทธิ์สารวัตรหนึ่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเก้า ลดไปจุดเก้านะครับส่วนทางด้านเพชรเมืองสวงกอซอยตันนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ สามจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรเมืองสวงกอซอยตันนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งซ้ายหน้าดีตีนหน้าคมขวางหน้าดันแทงฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีฟอร์มสดเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรเมืองสวงกอซอยตันส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์เมื่อวันที่สามสิงหาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเมืองสวงกอซอยตันนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับก็เป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นนะครับมวยฝีมือเตะซ้าย เตะขวาโต้แรงไล่แขนเก่งมีศอกสวนครับแล้วก็ไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับดีกีก็เป็นเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้แหละครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะน็อก มิเกลเฟอร์นันเดสในยกที่สองนะครับเมื่อที่แปดกรกฎาคมสองร้อยหกสิบหกที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรสมานสอสมานกาเมนเมื่อที่สามกันยายนสองร้อยหกสิบหกที่ช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรเมืองสวงกอซอยตันนะครับ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟไปดูการฟิตซ้อมด้วยตัวเองที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรหนึ่งและก็มหาดหลวงครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไปอยู่ประมาณสองวันครับผมมองว่าไฟนี้เข็มขัดอาจจะเปลี่ยนเอวครับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรเมืองสวงกอซอยตันนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัย